สวัสดีจ้ะอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะ เจอเธอเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยตามที่เห็นหน้าจอตรงนี้นะจ๊ะอ้าวเห็นไหมอะไรใหม่ๆ จะฉากจะไฟตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรใหม่หมดแต่คนดีคนเดิมอย่างอีเจ๊ดำยังอยู่กับพวกแกอีหอยหลอดเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอ้าตามนี้สตูดิโอใหม่เสร็จแล้วก็ยังทยอยตกแต่งให้มันดูดีให้มันแบบมีซีนมีฉากมีเขาเรียกมุมนะแตกต่างกันไปหลากหลายรายการที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ 2024-2025 ลงทุนครั้งนี้ทำเต็มที่เพื่อพวกแกทุกคนนะอีหอยหลอดก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆก็แล้วกันนะจ๊ะเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะเข้ามาแล้วก็ไปกันที่ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปดูกันเลยนะพรีเมียร์ลีกของซิมบับเวนะจ๊ะเมื่อคืนนะดีนามอสนะเสมอกับซิมบาโบราไป 1-1 ฟุตบอลแอฟริกาใต้นี่พี่หลวงเมื่อคืนบอลถ้วยเขามี1คู่นี่จิกูกูเน่ยูไนเต็ดก็แพ้เคปทาวน์ซิตี้ไป 0-1 ไม่ร้อยไม่ร้อยไปดูไทยลีกของเรานะพวกแกนะเมื่อวานนี้หนองบัวพิชยะแพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซอกกราวไป 0-4 สุโขทัยนะจ๊ะก็แพ้บีจีปทุมไป 1-3 ได้1คู่นะเป็นทางของระยองน้องใหม่เนี่ยก็แพ้การท่าเรือไป 1-3 อีนี่มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะกาลกัตตาพรีเมียร์ลีกดิวิชั่น A นะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะนะจ๊ะเมื่อคืนนะเมโชเรสครับนะจ๊ะนะจ๊ะแพ้ให้กับซูรุชิซังฮาไป 1-2 นะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวอ้าวทิ้งท้ายกันที่ฟุตบอลชิงโล่การกุศลกันแล้วกันคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อวานนี้ศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ ผ่ามาแล้วเป็นสีฟ้า นะซิตี้กับยูไนเต็ด90นาทีเสมอกัน 1-1 แต่ว่าโดนจุดโทษซิตี้มันแม่นกว่าชนะไป 7-6 คว้าโล่ไปสมัยที่ 7 ส่วนยูไนเต็ดก็คว้าเหมือนกันคว้ารองแชมป์สมัยที่ 10 พูดเพื่อ อ้าวนั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืน ทีนี้ไปดูข่าวทางการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปกันที่ผู้ชนะ 10 ทิศโอ้โหยิ่งกว่าจะเด็ดแห่งเมืองแปรซะอีกสำหรับอีเป๊ปเดอะโรคจิตกวาดิโอล่านั่นเองนะจ๊ะล่าสุดหลังจากพาซิตี้เอาชนะจุดโทษยูไนเต็ดได้ 7-6 ในการ คว้าโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ฤดูกาลนี้เนี่ยนะแล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่ 7 ให้กับเรือรบสีฟ้าเนี่ยเจ้าตัวออกมาเหน็บหลังเกมก็บอกว่าโอ้ยก่อนหน้านี้คนชอบด่าชอบว่าซิตี้ใช้เงินเยอะซื้อตัวผู้เล่นเยอะแยะอย่างนั้นอย่างนี้ใช้เงินฟาดหัวเพื่อซื้อความสำเร็จแต่ทำไมฤดูกาลนี้ไอ้ปืนใหญ่แฟนพเนียงอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อนร่วมเมืองเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญก็ใช้เงินเยอะทำไมทุกคนมองเป็นเรื่องปกติไปซะล่ะอ้าวอีเป๊ป สัมพยอกเป็นเหมือนกันนะโดยก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเนี่ยนะจ๊ะใช้เงินไปกว่า40 ล้านปอนด์นะเพื่อดึงตัวริคาโด กาลาฟิออรี่กองหลังจากโบโลญญาเนี่ยนะมาร่วมทัพนั่นเองในฐานะที่เจ้าตัวเป็นทีมชาติอิตาลีในยูโรครั้งล่าสุดด้วยก็ฟอร์มดีนะสำหรับกาลาฟิออรี่นะจ๊ะ ส่วนแมนยูไนเต็ดนี่กดหนักเลยโจชัวเซิร์กเซ่นะเลนี่โยโรนะอีก 2 คนที่กำลังมาอย่างมาไตสเตลิกแล้วก็นุแซมมัสราอุยเนี่ย4คนนี้เนี่ยยูไนเต็ดกดไปทั้งสิ้นเนี่ย100 กว่าล้านปอนด์นะเบสเซ็ตเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 150 ล้านปอนด์เลยสำหรับยูไนเต็ดในการใช้เงินตลาดนี้นะต่างจากซิตี้ฤดูกาลนี้เพิ่งจะซื้อมาแค่คนเดียวนั่นก็คือซาวินโญ่นะจ๊ะจากทัวร์ค่าตัวแค่ 20 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะเป๊ปก็เลยสัมภาษณ์แบบนี้หลังคว้าโล่การกุศลเขาบอกว่าจริงๆอ่ะจะทีมไหนอ่ะจะอาร์เซนอลจะยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้มาตั้งหลายปีแล้วใช้เงินซื้อมาตั้งหลายปีแล้วแต่กลายเป็นว่านักข่าวไม่เห็นไปทำข่าวใหญ่โตเลยว่าอาร์เซนอลใช้เงินฟาดหัวยูไนเต็ดใช้เงินซื้อนักเตะเยอะแยะมีแค่พวกเรานั่นแหละซิตี้นั่นแหละที่พอใช้เงินปุ๊บเนี่ยนะเป็นประเด็นทุกทีตีข่าวกันทุกครั้งนักเตะหลายคนเนี่ยมันไม่ได้ย้ายจากทีมหนึ่งไปทีมหนึ่งเนี่ยด้วยแค่เรื่องของเงินนะมันมีเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการปรับตัวเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันซิตี้เราก็ไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเราใช้เงินแบบสมเหตุสมผลนะเพราะนั้นเนี่ยนะทุกซีซั่นที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของการซื้อตัวอย่างเดียวนั่นคือการพัฒนายกระดับให้ผู้เล่นของเราเก่งขึ้นในทุกๆปีนะพวกแกนะเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นแชมป์ได้แต่คุณก็ต้องเก่งขึ้นด้วยนั่นเองเพราะนั้นเนี่ยนะทำยังไงถึงจะเก่งขึ้นอาจจะสำคัญกว่าทำยังไงถึงจะเป็นแชมป์ด้วยซ้ำไป ก็ตามนี้แอบเหน็บแนมตามภาษาเดอะโรคจิตเป๊ปกวาร์ดิโอล่านั่นเองนะจ๊ะมาดูที่ผู้แพ้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยกันบ้างแล้วกันนะพวกแกนะหรือว่าไอโลนของอาจารย์กุ๊กนะจ๊ะล่าสุดเจ้าตัวก็ยอมรับบอกเฮ้ยน่าเสียดายกับการคุมทีมแพ้ซิตี้ในการชิงโล่การกุศลเนี่ยนะแต่เชื่อมั่นว่าลูกทีมเนี่ยนะทำได้ดีแล้วแล้วก็มีมุมบวกแง่ดีอยู่ในการแพ้ครั้งนี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งไอโลนให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่เรายากที่จะยอมรับนะเมื่อเราเล่นได้ดีโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างจะดีเนี่ยแล้วเราแพ้เนี่ยทุกคนต้องคิดแบบนั้นเหมือนกันนะเราเจ็บปวดแต่เราต้องรักษาความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นของเราไว้แล้วก็สร้างโอกาสต่อไปในการลุยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะเกมนี้เราทำได้ไม่ดีมากพอก็ต้องตามนั้นแหละแต่เราก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมประมาณนึงเกือบจะเท่ากับซิตี้แล้วนะและครองบอลได้แย่งบอลก็เร็วขึ้นด้วยเรามีเรื่องราวดีๆเยอะแยะเลยแม้ว่าจะเป็นเกมที่เราแพ้ก็ตาม อาจจะกลายเป็นกุนซือโลกสวยคนที่ 2 ก็ได้สำหรับเอริกเทนฮากนะจ๊ะแต่ส่วนตัวเจ๊ดำก็มองว่าโอเคมันไม่ได้เล่นแย่นะยูไนเต็ดเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดที่แบบโอ้โหแบบที่เราคาดหวังไว้เพราะว่าการเสริมทัพก็ดีการอยู่กับทีมมา 2 ฤดูกาลแล้วคว้า 2 แชมป์แล้วนี่เป็นฤดูกาลที่ 3 ของเทนฮากมันต้องมีอะไรใหม่ๆให้เราเห็นมันต้องมีอะไรที่มันชัดเจนและมั่นคงให้เราเห็นแต่นี่เหมือนเดิมรับแล้วโต้รับแล้วโต้จ่ายบอลไม่แม่นยืนตำแหน่งสเปะสปะเหมือนเดิมเพราะนั้นอันนี้แอบน่าเป็นห่วงเล็กๆนะในมุมเจ๊ดำนะเอาไปดูกันที่ข่าวดีหนึ่งข่าวของแมนยูไนเต็ดกันหน่อยเมื่อวานก่อนเกม Community Shield เนี่ยก็เป็น The Athletic ของเดวิดอ่อนเสถียร <laughs> เดวิดออนสตีนนะจ๊ะที่รายงานออกมาแล้วว่ายูไนเต็ดปิดดีล2นักเตะจากไบเอิร์นมิวนิกได้เรียบร้อยนะจ๊ะแบ็กชาวโมร็อกโกอย่างนุสแซร์มัสราอุยนะแล้วก็มาไตส์เดลิกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะโดย 2 คนเนี่ยค่าตัวรวมกันอยู่ที่ 60 ล้านยูโรยังไม่รวม add-on นะมาสรุย 15 ล้านยูโรบวก add-on อีก 5 เดลิก 45 ล้านยูโรบวก add-on อีก 5 นั่นเองนะจ๊ะทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยนะใช้เงินไปกับดีลนี้เนี่ยแค่ประมาณ 50 ล้านปอนด์นิดหน่อยเท่านั้นเองถ้ารวม add-on นั่นเองนะจ๊ะโดยทั้งคู่เนี่ยนะจะเซ็นสัญญากับยูไนเต็ด 5 ปีแล้วจะมี option ขยายเพิ่มอีก 1 ฤดูกาลด้วยนั่นเองนะการมาของมาสราอุยเนี่ยนะมันก็เป็นการสวนทางออกไปเลยของอารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทนวานบิซาก้าที่ข้ามไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์นะจ๊ะซึ่งถ้าย้อนไปดูอดีตเนี่ยนะทั้งเดลิกและมัสราอุยเนี่ยก็ถือเป็น 2 ผู้เล่นคงสังคัง <laughs> คนสำคัญของเอริกเทนฮากในการพาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2018-2019 นั่นเลยนะก็ถือว่าเฮียอาร์วีอาร์โกไปอีก 2 คนสำหรับยูไนเต็ดนั่นคือ 2 ผู้เล่นล่าสุดที่เข้ามาต่อจากเลนี่อย่างสีเหลือง yellow <laughs> โยโร่นะจ๊ะที่เจ็บพักไปแล้วอีกหนึ่งคนก็คือโจชัวเซิร์กเซ่ศูนย์หน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะทำให้ตลาดนี้ยูไนเต็ดกดมาแล้ว 4 คนนะไม่น่าเชื่อนะเรื่องนอกสนามดีและบอร์ดบริหารเก่งและเจรจายอดเยี่ยมทีนี้ก็เหลือแต่เรื่องในสนามเท่านั้นแหละเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องการเล่นเกมเรื่องผลการแข่งขันที่มันจะเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเทนฮากจะอยู่หรือจะไปในฤดูกาลนี้ในมุมเจ๊ดำนะอ้าวทีนี้ไปดูอดีตคนเคยรักอย่างดาบิดเดเฮกันบ้างกันแล้วกันล่าสุดนายด่านอดีตทีมชาติสเปนวัย 34 ขวบเนี่ยนะก็เปิดตัวเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าทีมดังในกัลโช่เซเรียอาเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะโดยเซ็นสัญญากัน1+1 ปีนะรับค่าเหนื่อยแค่ฤดูกาลละ 1 ล้านยูโรรวมโบนัสเบ็ดเสร็จ DKR จะได้อยู่ที่ 3 ล้านยูโรต่อ 1 ซีซั่นคิดเป็นเงินปอนด์เนี่ยก็ตกประมาณสัปดาห์ละ 40,000 กว่าปอนด์นั่นเองก็ยอมรับตรงนี้ได้เพราะก่อนหน้านี้รับกับยูไนเต็ดเนี่ยสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์เลยนั่นเองนะโดย DKR เนี่ยนะจะเปิดตัวกับฟิออเรนติน่าในวันจันทร์นี้ก็เดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศกันนะเดี๋ยวจะดำเอามาฝากนะจ๊ะส่วน DKR ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยเล่นไปเกิน 400 นัดนะแล้วก็ติดทีมชาติสเปนไปถึง 45 เกมก่อนจะพักใจพักกายไป 1 ฤดูกาลเต็มๆก็คือซีซั่น 2023-2024 หลังหมดสัญญากับยูไนเต็ดไม่ได้มีทีมไหนมาติดต่อหรือติดต่อแล้วไม่ไปก็ไม่รู้แต่มาเริ่มชีวิตใหม่กับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าในฤดูกาล 2024-2025 นั่นเองนะจ๊ะทีนี้ไปดูพวกพี่ๆกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะพี่มือมาหาหน้าหลังจะมาไกลโพสแชมป์ลูกการลูกการแชมป์ลูกการนี้รุ่นสี่แชมป์เปลี่ยนคุณเจอเป็นเจอก็เป็นเนอร์สลอนั้นเนอร์ก็ไม่เป็นไรดูว่าเก่งก็ยอดเยี่ยมมาอยู่กันสี่บาทตามลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะมาก้าสื่อกระทิงดุแดนสเปนเขารายงานว่าตอนนี้เนี่ยมาตินซูบิเมนดี้กองกลางวัยอวัยวะเพศ <laughs> เบญจเพส 25 ขวบของเรอัลโซเซดัดเนี่ยยังไม่ได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลและยังไม่ได้แจ้งไปทางโจคินอเปริเบกุนซือของโซเซดัดด้วยว่าจะย้ายทีมเพราะว่าโซเซดัดเองเนี่ยเขา วางมาตรการไว้ 2 เงื่อนไขในการจะปล่อยตัวซูบิเมนดี้ออกจากทีมนั่นคือ 1 ลิเวอร์พูลผู้พิพรีเนี่ยต้องฉีกสัญญาของซูบิเมนดี้ที่ 60 ล้านยูโร หรือซูบิเมนดี้ต้องแจ้งไปยังกุนซือและบอร์ดบริหารว่าขอย้ายออกจากสโมสรเองนั่นคือ 2 เงื่อนไขที่จะทำให้เขาย้ายทีมไปสู่ลิเวอร์พูลได้แต่ตอนนี้ทั้ง 2 เงื่อนไขนี้ยังไม่เกิดขึ้นผู้พิพรีลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอ 60 ล้านยูโรให้โซเซดัดพิจารณาซึ่งไม่ต้องพิจารณาเพราะเป็นค่าฉีกสัญญาส่วนซูบิเมนดี้ก็ยังไม่ได้แจ้งไปที่อเปริเบว่าจะย้ายทีมนั่นทำให้ตอนนี้การย้ายตัวของซูบี้เนี่ยนะมันแอบคาราคาตุงอยู่เล็กน้อยนั่นเองเพราะโซเซดัดเองก็มองว่าเฮ้ยไม่ต้องย้ายหรอกอยู่ด้วยกันนี่แหละคนแคว้นบาสนะพวกแอตเลติกบิลบาวพวกเรอัลโซเซดัดพวกเนี้ยมักจะไม่ค่อยอยากย้ายออกนอกประเทศเป็นส่วนน้อยมากๆเลยซึ่งต้องรอดูว่าพี่ซูบี้จะตัดสินใจยังไงนะจ๊ะเอ้าขาเข้ายังไม่มาขาออกไปหนึ่งคนแล้วนั่นคือฟาบิโอคาร์วาโยนั่นเองนะจ๊ะตัวรุกวัย 21 ขวบเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยนะก็กลายเป็นนักเตะใหม่ของเบรนท์ฟอร์ดพึ่งพิฆาตแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรียบร้อยนะเซ็นสัญญากัน 5 ปีนะค่าตัวเนี่ยเขาบอกอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์เบื้องต้นและจะมี add-on การลงสนามการพาเบรนท์ฟอร์ดรอดตกชั้นคว้าแชมป์นู่นนี่นั่นรางวัลส่วนตัวเนี่ยจะบวกเพิ่มได้ไปหยุดอยู่ที่ 27.5 ล้านปอนด์เลยนั่นเองนะและฟูลแลมเองก็จะได้เงินแบ่ง 20% จากกำไรส่วนเกิน 5 ล้านปอนด์เป็นค่าตัวตอนที่เขาย้ายออกจากฟูลแลมมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะและลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะก็ปล่อยคาร์วาโยออกจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะโดยเจ้าตัวเนี่ยย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลในปี 2022 เล่นไป 21 เกมในซีซั่นแรกหลังจากนั้นก็โดนยืมตัวออกไปนะจ๊ะไปอยู่กับไลป์ซิกเล่นไป 9 นัดนะแล้วก็ไปฮาวซิตี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มาจากฟูลแลมก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่พเนจรเหมือนกันในวัยแค่ 21 ขวบช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าผลงานดีแต่อย่างที่บอกไป 20 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลเฮ้ยเอาไว้ก่อนเว้ยปล่อยตัวไปแล้วเรียบร้อยสำหรับฟาบิโอคาร์วาโยนั่นเองนะจ๊ะเอาอีกหนึ่งเรื่องของพวกพี่พรีนะพวกแกนั่นก็คือสถิติการมีผู้ชมการถ่ายทอดสดเวลาลิเวอร์พูลลงสนามมากที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วเลยนั่นเองนะโดย AC Nielsen เนี่ยเขาเก็บสถิติเรื่องของเรตติ้งอยู่มาโดยตลอดเนี่ยนะแล้วก็เปิดเผยมาแล้วว่าฤดูกาล 2023-2024 ที่จบไปเนี่ยนะลิเวอร์พูลคือสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มีผู้รับชมการถ่ายทอดสดมากสุดในโลกเลยนะโดยยอดคนดูสะสมเนี่ยถึง 471 ล้านคนนะตลอด 38 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะแล้วก็เป็นการทำลายสถิติด้วยกับการอุ่นเครื่องเมื่อปรีซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยลงเจออาร์เซนอลเล่นต่อหน้าแฟนบอล 69,879 คนนะและก็เป็นสถิติผู้ชมของสนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์ที่ฟิลาเดลเฟียนะจ๊ะอีกหนึ่งเกมนะคือเจอยูไนเต็ดที่เซาท์แคโรไลนาเนี่ยแฟนๆเข้าดู 77,559 คนเลยก็เป็นสถิติผู้ชมเกมที่มากสุดในรัฐนอร์ทและเซาท์แคโรไลนาทั้ง 2 รัฐเลยนะและความสำเร็จเนี่ยมันยังต่อเนื่องด้วยลิเวอร์พูลที่ถือเป็นทีมที่แฟนบอลเหนียวแน่นแล้วก็กลมเกลียวมากๆนะจ๊ะแฟนบอลเนี่ยเข้ามาชมกว่า 1,500 ล้านคนนะแล้วก็รับชมผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยกว่า 11.9 พันล้านครั้งเลยนั่นเองนะและลิเวอร์พูลเนี่ยนะก็ยังถือว่าเป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะที่ผู้ติดตามหรือมี Subscriber บน Channel YouTube อย่างเป็นทางการถึง 10 ล้าน Subscribers นะไม่ธรรมดาเป็นไงไม่รู้แหละแฟนลิเวอร์พูลทั้งหมดหรือเปล่าหรือมีแฟนแมนยูเข้าไปรอแช่งรอชมด้วยอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลได้ประโยชน์ได้ engagement ไปเต็มๆเลยนะพวกแกนะซึ่งหนึ่งในนั้นนะมีแจ๊บสปอร์ตที่69และมีเจ๊ดำอยู่ด้วยใน Subscribe ของลิเวอร์พูลเข้าไปรู้เขารู้เรา ไปดูกันที่เอนโซมาเรสกานะจ๊ะกุนซือหัวใสหนึ่งคนของฐานอากาศรักอย่างเชลซีนะล่าสุดออกมาแสดงความตื่นเต้นมากๆเลยที่เขาเนี่ยนะกำลังจะได้คุมเชลซีลงเล่นในทูปเตมีบริด <laughs> แซมฟอร์ดบริดจ์นะจ๊ะครั้งแรกเลยในเกม pre-season วันนี้วันอาทิตย์นั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้มาเรสกาคุมทีมเชลซีมาเกิน1เดือนแล้วก็ไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกาแต่ยังไม่เคยคุมเชลซีลงเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยนั่นเองนะและมาเรสกาให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าโอ้โหพี่เอ็นบอกเลยนะเอ็นตื่นเต้นมากเลยสุดท้ายการเล่นในบ้านเนี่ยแฟนๆก็เข้ามารอดูเราเนี่ยต้องการแฟนบอลเข้ามาเชียร์เราในสนามตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพวกเขาคือคนสำคัญ <laughs> คนสำคัญของเชลซีเลยนะแฟนบอลสำคัญมากนะสนับสนุนเราให้กำลังใจเราและเราจะมีความสุขร่วมกันเพราะฉะนั้นนะเอ็นเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนบอลทุกทีมที่เอ็นทำงานด้วยมาเสมอแหละทุกทีมจะต้องมีผู้เล่นคนที่12นั่นคือแฟนฟุตบอลนั่นเองนะเราอยากให้พวกเขาส่งเสียงเชียร์ผลักดันเราสนับสนุนเราเราจะทำเต็มที่เพื่อให้พวกเขาได้มีความสุขกับผลการแข่งขันของเราเอาตามนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไงเชลซีกับอินเตอร์มิลานจ้ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะซึ่งแบบโอ้โหเป็นข่าวที่จะดำอ่านแล้วก็ไม่แปลกใจเพราะตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ตลอดสำหรับริสเรืองศักดิ์ <laughs> ริสเจมนะจ๊ะล่าสุดเดียร์ติกเขารายงานนะว่าริสเจมเนี่ยแบ็คขวากัปตันทีมของฐานอากาศรักเชลซีเนี่ยมีการบาดเจ็บรบกวนอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งตอนนี้กลายเป็นปัญหาที่กลับมารบกวนเขาอีกครั้งนั่นคืออาการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่งเฮ้ hamstring นั่นเองนะจ๊ะและจะต้องพักอีกนะเขาบอกว่าจะกลับมาอีกทีคือหลังฟีฟ่าเดย์ช่วงต้นเดือนกันยายนเลยนั่นเองซึ่งเขาบอกว่าการเจ็บครั้งนี้จะต้องพัก1เดือนเต็มๆเลยนะโดยไซมอนจอห์นสันผู้สื่อข่าวแอตเลติกเขาบอกว่าแหล่งข่าวจากในสโมสรเชลซีเนี่ยยืนยันแล้วว่ามันไม่ได้เจ็บเยอะสำหรับริสเจมแต่การเจ็บครั้งนี้ต้องระมัดระวังก็เลยต้องมีระยะเวลาการดูแลการฟื้นฟูร่างกายในประมาณ1เดือนไม่ให้กลับมาเจ็บหนักอีกนั่นเองนะรอดูแล้วว่าจะหายกลับมาทันท่วงทีหลังฟีฟ่าเดย์ในช่วงกลางเดือนกันยายนหรือเปล่าสำหรับริสเจมนะจ๊ะก่อนหน้านี้เพิ่งให้สัมภาษณ์ก่อนฤดูกาลจำได้ไหมเจ๊ดำเซาซีฟังบอกว่าเขาจะต้องทำไงก็ได้ที่จะต้องลงเล่นให้เชลซีมากขึ้นสิ่งเดียวที่ต้องทำคืออยู่ในสนามแข่งให้มากขึ้นเพราะง่ายๆคือไม่ติดโทษแบนไม่มีการบาดเจ็บแต่ตอนนี้ไม่แบนก็จริงแต่เจ็บซ้ำเจ็บซากอีกแล้วจ้ะเธอจ๋าเอาหายไวๆนะริสเจมนะไปดูอีกหนึ่งคนที่อาจจะได้ย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้นั่นคือราฮีมหนูลิงสเตอร์ลิงนะจ๊ะปีกอดีตทีมชาติอังกฤษนะล่าสุดตกเป็นข่าวกับไอ้มาลายยูเวนตุสนะและข่าวนี้พอจะเชื่อถือได้บ้างเพราะว่าจารุก้าดิมาซิโอนะจ๊ะนักข่าวชื่อดังของสกายอิตาเลียเขารายงานว่าตอนนี้ยูเว่เนี่ยให้ความสนใจมาที่ราฮีมสเตอร์ลิงแนวรุกตัวจี๊ดเลยแบบพ่อเลี้ยงแห่งลอนดอนเลยนั่นเองของเชลซีนะโดยเขาบอกว่าตอนนี้ ยูเวนตุสเนี่ยนะสนใจไปที่ตัวนิโก้กอนซาเลสของฟิออเรนติน่าและเป้าหมายสำรองก็คือราฮีมสเตอร์ลิงนั่นเองโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเชลซีเพิ่งจะไปเซ็นเปโดเนโตมาจากวูฟทับตำแหน่งกันเพียบเลยตอนนี้ข้างบนเกมรุกเนี่ยนะอาจจะทำให้สเตอร์ลิงมีโอกาสตัดสินใจย้ายทีมก็ได้เพียงว่าเงื่อนไขเดียวที่มันจะไม่เกิดขึ้นกับดีลนี้คือค่าเหนื่อยของราฮีมที่รับกับเชลซีสูงมากยูเวนตุสไม่น่าจ่ายไหวตรงนี้นั่นเองนะจะเอารอติดตามนะแต่ดิมาโซเขารายงานก็ฟังหูไว้หูก็แล้วกันเนาะไปดูอีกหนึ่ง here we go กันบ้างนะจ๊ะโดมินิกโซลันกี้นะกองหน้าของบอร์นมัธนะจ๊ะอดีตเด็กปั้นของเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยตัดสินใจย้ายทีมเรียบร้อยแต่ก็ยังอยู่ในลอนดอนเหมือนเดิมไปเป็นศูนย์หน้าให้กับพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะจ๊ะค่าตัวเนี่ยเขาบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยจะรับจากสเปอร์ก่อน55ล้านปอนด์และมี add-on อยู่ที่10ล้านปอนด์เบ็ดเสร็จดีลนี้จะไปจบที่65ล้านปอนด์กับสัญญายาวถึงปี 2030 เลยสำหรับโซลันกี้นะโดยโซลันกี้ในวัย26 ปีถือว่าฟอร์มดีมากกับบอร์นมัธเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะกับพรีเมียร์ลีกเนี่ย38 นัดยิงไปถึง19 ประตูเลยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยตกชั้นไปกับบอร์นมัธก่อนจะพาบอร์นมัธเลื่อนชั้นกลับมาแต่สิ่งหนึ่งที่ยังขาดไปเนี่ยนะก็คือการติดทีมชาติอังกฤษอย่างต่อเนื่องนะเพราะเคยเล่นไปแล้วเมื่อปี 2017 เป็นตัวสำรองในเกมเจอกับบราซิลแต่กับยูโร 2024 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพและสเปนคว้าแชมป์เนี่ยเขาไม่ได้ติดทีมชาติอังกฤษไปด้วยนะจ๊ะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้ายิงประตูได้ถ้าดีใจพวกแบบท่าการ์ตูนต่างๆที่เขาทำเนี่ยนะมันจะเกิดขึ้นที่สเปอร์หรือเปล่าซึ่งดูแล้วน่าสนใจนะสำหรับโดมินิกโซลันกี้กับสเปอร์จะทำว่าเหมาะมากเพราะดูแข็งแรงเก็บบอลได้พักบอลดีน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการเล่นหน้าเป้าให้สเปอร์แทนที่ริชาร์ลิซอนนะจ๊ะเพื่อนซีของพี่ต้นล่างทองเขานะเพราะว่าขนาบข้างด้วยชนเดลป้าฮงมินแล้วก็เดียนคูรูเชฟสกี้เป็นแนวรุกที่น่ากลัวเหมือนกันนะสเปอร์นะอีกหนึ่งดีลในลอนดอนซึ่งโอ้โหเกิดขึ้นแล้วจะทำก็งงเหมือนกันนะเขาแย่งกันทั้งยุโรปนะเป็นข่าวกับยูไนเต็ดด้วยสุดท้ายเลือกไปอยู่กับเวสต์แฮมซะงั้นสำหรับชองแคลร์โตดิโบนะจ๊ะกองหลังคนเก่งของนีสนั่นเองนะโดยเป็นการย้ายแบบยืมตัวก่อน1ฤดูกาลแล้วก็เงื่อนไขซื้อขาดในช่วงจบซีซั่น 2024-2025 นั่นเองนะโดยกองหลังวัย24 ปีเนี่ยย้ายมาอยู่กับเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวจบฤดูกาลนี้แล้วเงื่อนไขซื้อขาดอยู่ที่40 ล้านยูโรในช่วงจบซีซั่นนะจ๊ะโดยเจ้าตัวสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า โตบอกเลยนะว่าโตตื่นเต้นนะกับการเซ็นสัญญาที่เวสต์แฮมเนี่ยพรีเมียร์ลีกคือลีกที่โตฝันจะเล่นมาตลอดนะนี่คือลีกที่ดีที่สุดในโลกเลยเป็นโอกาสที่ Amazing มากๆสำหรับโตนะการมาอยู่ทีมอย่างเวสต์แฮมเป็นทีมที่ทะเยอทะยานมากและแฟนบอลก็เยอะมากๆนะเพราะนั้นเนี่ยโตตื่นเต้นมากกับการจะได้สวมเสื้อเวสต์แฮมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกในสนามลอนดอนสเตเดียมนั่นเองอ่ะตามนี้สำหรับชองแคลร์โตดิโบนะจ๊ะเจ้าตัวเป็นเด็กปั้นของลูตูส <laughs> ตูลูสนะเล่นกับชุดใหญ่ไป 10 นัด แล้วก็ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแบบเซอร์ไพรส์เลยเมื่อปี 2019 หลังจากไปบาร์ซ่าไม่ค่อย work ก็ไปอยู่ชาลเก้ 04 เบนฟิก้า แล้วก็นีสในซีซั่น 2020-2021 นะจ๊ะ แล้วก็กลายเป็นส่วนสำคัญของนีสเลยนะ แล้วก็พานีสจบอันดับ 5 ได้ 2 ครั้งตลอด 3 ซีซั่นหลังสุดนะ เหนียวแน่นหนึบเลยตัวนี้ ทีแรกยูไนเต็ดก็อยากได้ แต่สุดท้าย ไปจบที่เวสต์แฮมซะงั้น ไปดูกันที่อีกหนึ่งคนอย่างวินฟริดซาฮาจะอดีตปีกตัวจี๊ดของคริสตัลพาเลซนะซึ่งไปตกระกำลำบากกับกาลาตาสรายเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะเจ้าตัวเตรียมจะกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้ง และก็เป็นจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนอไปที่จะเซ็นกับซาฮาแต่ก็มีคริสตัลพาเลซที่ทีมเก่าของเขาเนี่ยเตรียมจะเซ็นเช่นเดียวกันเป็นการยืมตัว1ซีซั่นจากกาลาตาสรายนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้วินฟริดซาฮาเคยโพสต์เมื่อวานนี้มั้งรู้สึกทะเลาะกับแฟนบอลกาลาตาสรายแฟนกาลาก็บอกโอ้ยมึงเล่นไม่ได้เรื่องเลยอย่างนั้นอย่างนี้เอา toxic ชีวิตการซ้อมบอลนี่มันหม่นหมองประคองอารมณ์ attitude ที่ห่วยแตกออกจากทีมกูไปซะซาฮาก็ตอบสั้นๆเลยบอกว่าหุบปากโอ้โห แตกหักกับแฟนเรียบร้อยเพราะนั้นโอกาสย้ายสูงมากๆนะฤดูกาลที่ผ่านมากับกาลาตาสรายเนี่ยซาฮาเล่นไป 42 นัดฤดูกาลยิงไป 10 ประตูกับ 5 แอสซิสต์แล้วก็ช่วยกาลาตาสรายคว้าแชมป์ตุรกีซุปเปอร์ลีกได้ด้วย แต่สุดท้ายแล้วมีปัญหากับแฟนบอลแบบนี้โอกาสย้ายทีมสูงสูงจ้ะปิดท้ายกันที่ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษชั่วคราวนะจ๊ะแบบนอนไม่มีผ้าห่มนะมีน้ำไม่2ขวด ไม่ <laughs> ใช่แล้วอันนั้นมันอีกอย่างหนึ่งที่แจ๊บมันชอบไปนะล่าสุดเนี่ยลีคาสลีนะจ๊ะก็เปิดตัวเป็นกุนซือรักษาการให้กับทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยในการจะพาทีมลุยเนชั่นส์ลีกในช่วงกรกฎาคมนี้นะกับฟีฟ่าเดย์นะแล้วก็แต่งตั้งผู้ช่วยขึ้นมา1คนนั่นคืออดีตแบ็กซ้ายตำนานของอาร์เซนอลกับเชลซีและทีมชาติอังกฤษอย่างอัญชลีโค <laughs> แอชลีโคเข้ามาเป็นผู้ช่วยนั่นเองนะแทนที่คู่หูอย่างเกรซเซาเกตกุนซือประตูใต้และผู้ช่วยอย่างสตีฟฮอลแลนด์ที่ออกจากทีมไปทั้งคู่แล้วนั่นเองนะก็จะเป็นลีคาสลีคุมทีมผู้ช่วยเป็นแอชลีโคนั่นเองและคู่นี้เขาเคยทำงานด้วยกันมาแล้วสมัยที่คุมทีมชาติอังกฤษชุด U21 ก่อนหน้านี้นั่นเองนะจ๊ะเอาโชคดีทั้งคาสลีอดีตกองกลางตัวรับของเอเวอร์ตันนะแล้วก็แอชลีโคอดีตแบ็กซ้ายระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะเอาและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนก่อนจะเข้าสู่วันหยุดเชยๆวันจันทร์อีกวันหนึ่งก็ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันเนาะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามเจ๊ดำทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ฝากด้วยนะอีหอยหลอดนะกับฉากใหม่สตูดิโอใหม่และรายการใหม่ๆคอนเทนต์ที่จะเสิร์ฟให้แกในปี 2024-2025 ฤดูกาลนี้จัดเต็มจัดหนักให้แน่นอนฝากด้วยกันเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำกับทีมงานด้วยเนาะและเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอหน้าเจอตาฉันแบบนี้ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆกันในวันหยุดพักผ่อนแบบนี้ชาร์จแบตให้เต็มเหนียวนะจ๊ะใช้ชีวิตให้มีความสุขจะกินอะไรจะเที่ยวที่ไหนดูแลคนที่แกรักและคนที่รักแกให้ดีกันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะและกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าส่วนวันนี้ไปเว้ย